อายุ 33 ปี ป่วยเป็นโรคปวดท้องโลหิตจาง ทำงานไม่ไหวมา4 ปี นางคงพรานเนื้อต้องทำงานหาเลี้ยงสามี ขอสมัครเป็นสมาชิกทอผ้า โถ ไม่เป็นไรจ้ะเนี่ย ได้พบกันแล้ววันเนี้ย รับนางคง พรานเนื้อ นั่นจันทรเหรอจ๊ะ
มา จันทพร
จันทพร มา สมัครเป็นสมาชิกทอผ้าเถอะนะ ได้มีเงิน
นามสกุลอะไร นามสกุลอะไรจ๊ะ
นามสกุลอะไร
สามีชื่ออะไรจ๊ะ
นายเริ่ม นายเริ่ม
ในเริ่ม แล้วปลูกมันขาย เอ๊ะ ปลูกมันนี่ พอมีกินไหมจ๊ะ พอกินนะ
ไม่พอ
ไม่พอ ลูกห้านี่ไม่พอ
พอ
แล้วสามีไปรับจ้างหรือเปล่า
ไปรับจ้าง เงียบขนมให้ขนมบอกให้กินขนม บอกว่ากินขนมอ่ะขนมอ่ะขนมไหมน่ะเงียบอ่ะเร็ว
บอกแม่
เร็ว
นี่จ๊ะ ทำขวัญปู่นะ คอยเก็บไว้ให้ด้วยนะหลายนะ
กูนั่นน่ะ
เงินหลายนะ นี่ของนางเกลี้ยง เป็นค่าสมาชิกทอผ้าไหม นี่ก็หลายนะ ไม่จนแล้ว